ถ้าเราอยากได้แชมป์เนี่ยเราต้องฝึกยังไง คือถ้าเกิดแล้วเราจะได้แชมป์ได้เนี่ยหนึ่งเราต้องตีสกอร์ดีก่อน เดี๋ยวให้เด็กๆแนะนำตัวนิดนึงนะครับ เริ่มจากซ้ายสุดเลยอ่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชุติพลจันยาสวัสดิ์นะครับชื่อเล่นชื่อคอปเตอร์ครับอายุ14 ปีครับ
อ่า
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทาวิน ถาวรล้ำเลิศ ชื่อเล่นชื่อเป็นหนึ่งอายุ13 ปีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธารพัฒน์ปัญญาค่ะ ชื่อเล่นชื่อข้าวหอม อายุ 13 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิตาลีวิศวะปัทมวันค่ะ ชื่อเล่นชื่อคีนค่ะ อายุ 14 ปีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติวรดาอัครบุตรค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้อมขวัญอายุ 13 ปีค่ะ
เอาขวัญจะเสียงสั่นๆนิดนึง <laughs> ความฝันของหนูในการเล่นกอล์ฟ
ไปเรียนต่อที่เมืองนอกค่ะ ถ้าสมมติว่า <laughs> เล่นแบบเป็นโปรเมได้อะไรอย่างนี้ก็ดีค่ะ
โปรโมเมมีไอดอลไหมครับมีไอดอลไหม
มีค่ะ
ใครคะ
ไทเกอร์วูดค่ะ
ไทเกอร์วูด <laughs> ไอดอลไทเกอร์วูดเยี่ยมจะตบมือนิดนึงโอ้โห
อยากได้ทุนไปเรียนต่อที่อเมริกาค่ะ
อืม
เรียนไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยค่ะแบบว่า
เรียนไปด้วยเล่นไปด้วย
จบมาเล่นทัวร์สักประมาณ4-5 ปี แล้วหลังจากนั้นก็อยากเป็นนักจิตวิทยาค่ะ ใช่
เป็นนักจิตวิทยา
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นอยากเป็นนักจิตวิทยาฮะ
เราอยากรู้ว่าปัญหาที่เราเจอมาตอนที่เราอยู่ในสนามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ณ ตอนนี้แบบว่ามันต้องแก้ไขยังไง หรือว่าอยากรู้ว่าแบบระบบความคิดของแต่ละคนมันเป็นยังไงค่ะ
อืม อืม
เป้าหมายสูงสุดในการเล่นกอล์ฟของหนูคือได้ไปเล่นในรายการ ANA ค่ะ เพราะว่ามันมีความพิเศษคือใครที่ได้แชมป์ก็จะได้โดดน้ำแล้วก็
อ่า
มีผ้าคลุมค่ะ
โอ้นี่ได้โดดน้ำแสดงว่าชอบโดดน้ำ <laughs> โอเค
ก็ได้ไปเรียนต่อในอเมริกา แล้วก็ได้ไปเล่นทัวร์ใน PGA ทัวร์ครับ
อ่าโอเคครับอ่ะ
ก็อยากจะเป็นนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกครับ แล้วก็เล่นใน PGA ทัวร์ครับ
อันนี้ชัดเจนโอเค แน่นอนว่าแต่ละคนก็จะมีเขาเรียกว่าเป้าหมายแตกต่างกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปถึงจุดตรงนั้นได้เนี่ยหนึ่งเลยเราก็ต้องมีแผนงานที่ดีมีการฝึกฝนที่ดีนะครับมีทีมงานที่ดีทีมงานหลักๆเลยก็จะไม่พ้นคุณพ่อคุณแม่แหละคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคอย support ในเรื่องของเงินทองการเดินทางนะครับหาโค้ชให้อะไรหลายๆอย่างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของการวางแผนในแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้แชมป์เนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างอ่ะเราเริ่มจากคอปเตอร์ก่อนอยากได้
ก็ซ้อมให้เยอะแล้วก็ต้องรู้ว่าข้อผิดพลาดของตัวเองเป็นยังไง เลยต้องแก้ถูกจุดเพื่อแบบไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นครับ
อ่า อืมอืมอืม โอเคอ่ะต่อมาเป็นน้องเป็นหนึ่งนะฮะ
ผมคิดว่าต้องมีbasic swing ที่ดี และขยันฝึกซ้อมให้สม่ำเสมอ
อืม
ครับ
หนูคิดว่าการที่เราจะได้แชมป์เราต้องมีความมั่นใจก่อนค่ะ แล้วก็การที่เราจะมั่นใจได้เราต้องฝึกซ้อมให้เพียงพอ แล้วก็มั่นใจในวงสวิง ก่อนที่จะไปแข่งควรแบบเตรียมพร้อมอะค่ะทางด้านจิตใจแล้วก็วงสวิงค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือ
ถ้าโปรเปรียบเทียบเหมือนถึงเราอยู่ในโซนของการเล่นที่แบบ
เราอยู่ในโซนการเล่นของเรา
เรารู้สึกสบายใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโซนเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันแบบสามารถทำแต้มได้แล้วก็มีโอกาสที่จะทำแต้มต่ำๆได้นะทำยังไงถ้าเกิดอยากได้แชมป์
ใช่ค่ะ
ตั้งใจซ้อมค่ะ แล้วก็มีความแน่วแน่
มีความแน่วแน่ในการ
ในการแข่งในการซ้อมค่ะ
โอเคในเรื่องของการที่จะทำให้ได้แชมป์เนี่ยโปรอาจจะยกเป็น4อย่างหลักๆลำดับแรกเนี่ยนะครับสำคัญมากเลย คือเรื่องของทักษะร่างกาย เรื่องต่อไปนอกจากทักษะร่างกายเราก็จะมีทักษะสวิง แน่นอนว่าร่างกายดีแล้วสวิงดีแล้วการวางแผนในสนามก็สำคัญ เดี๋ยวทีมงานลองขึ้นภาพที่น้องๆ ได้ลองทำเขาเรียกว่า course survey ใช่ไหมที่ทำกันก่อนจะไปแข่งกันใช่ไหมฮะ course survey เนี่ยก็คือเขาเรียกว่ารูปแบบการวางแผนในสนามนะครับร่างกายดีสวิงดีนะครับการวางแผนในสนามการเล่นเนี่ยนี่สำคัญเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะทำสกอร์ต่ำได้ถ้าเกิดเรา รู้เขารู้เรา รู้เขารู้เราหมายถึง รู้ว่าสนามมันเป็นไงและรู้ตัวเองด้วยตัวเองตีแบบไหนเวลาเราจะไปแข่งขันหรือจะไป เล่นกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะทำสกอร์ต่ำได้นะครับทีนี้ยกตัวอย่าง ในคลิปตอนนี้นะฮะ ในภาพตอนนี้ก็คือเป็นพาร์3นะการวางแผนมาเล่นพาร์3ซึ่งมีจากแท่นแดงกับแท่นเหลืองนะก็ มันก็อยู่ในโซนต่างๆน้องๆก็จะได้เรียนรู้ว่าก่อนที่จะตีในหลุมเนี้ยนะครับโซนการเล่นของเราอยู่ในโซนไหน โซนยาก red zone นะโซนเหลืองโซนที่เป็น ตีกลางกรีน โซนเขียวคือโซนที่ aggressive สามารถตีเข้าธงได้ใช่ไหมครับดังนั้นในการวางแผนการเล่นนี่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวางแผนการเล่นได้ดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองทำแต้มได้นะครับยิ่งถ้าเกิดเราไปเจอ ในก๊วนผู้เล่นหรือว่าแมตช์การแข่งขันที่มีแมตช์ผู้เล่นเก่งๆเนี้ยถ้าเกิดเราตีพางเดียวบางทีมันอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้แชมป์ ใช่ไหมเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองสามารถทำเบอร์ดี้ให้ได้จากการที่ตีได้ระยะทางที่ไกลขึ้นวางแผนในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับแล้วมีโอกาสทำพัตเบอร์ดี้ได้สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของทักษะของเรื่องของจิตใจ ทักษะจิตใจเนี่ยแต่ละคนก็จะ มีการคิดที่แตกต่างกันบางคนก็มีรูปแบบการฝึกทักษะจิตใจก่อนแข่งอาจจะฟังเพลง บางคนฟังเพลงก่อนบางคนแบบชอบปลุกเร้าบางคนชอบบางคนแบบเดี๋ยวโปรขออยู่เงียบๆ <laughs> อยู่เงียบๆแล้วอยู่เงียบๆแน่นอนว่ากีฬากอล์ฟมันใช้ทักษะตรงเนี้ยในสนามจริงๆเนี่ยประมาณ 90% นะด้วยซ้ำนะเราซ้อมกันมาเท่ากันหมดสวิงทักษะร่างกายมาใกล้เคียงกันหมดแต่ถ้าในสนามใครที่มีจิตใจที่สามารถควบคุมการเล่นได้ดีนะครับมันก็จะทำให้ควบคุมร่างกายได้ควบคุมสวิงได้ด้วยนะนี่คือ4อย่างที่จะทำให้มีโอกาสที่จะได้แชมป์ได้งั้นก็ต้องฝึกไปนะครับอย่างที่1ครับอย่างที่1ก่อนเดี๋ยวฝากทีมงานขึ้นอย่างที่1ก็คือทักษะเรื่องร่างกายอย่างที่2ทักษะเรื่องวงสวิงที่3ทักษะเรื่องการวางแผนการเล่นอย่างที่4ทักษะด้านจิตใจเอาละนี่คือ4อย่างนะครับ